เอาละครับ สวัสดี วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ Wanted Channel มาลงแรงครับ เจอกับ โอ้โห เกือบ full icon นะครับ กองหน้าคู่ Shadow กับตอเรส ของเราก็เกือบ full เหมือนกัน ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มาแล้ว จัมบูรินแดง FC
เกมเก็บแล้วอ่ะ
เกมบอล
ฮะ
เกมบอลลุงลุ่ม สวยลุงลุ่ม ไป เหยิน ไป ไป โหติด ชิบหายแล้วโดนสวน ตอเลสด้วย เอลวิน ไป เอลวินเพิ่งเปิดได้พอดีนะครับเมื่อกี้ มิล่า ลุงลุ่มบัง โอ้โห เอาเป็นฟอร์รัน ถึงว่า สู้ไม่ได้เลย เดลิก
เฮ้ยแมวเข้าห้องน้ำ
ลุยลุยลุย
เอาเร็ว
ดูมิเก้
เอาเร็ว
เบียดเบียด บังบัง สวย ไป ไป ว่าง ดูมิเก้ ไป ฟอร์รัน ว่าง สวย สวย ฟอร์รัน โอ้โห ก้อยนะฮะ มาดิครับจาน บังบังดูมิเก้ สวย สวยงาม ไป ปตี ว่าง ไป เดลิก วิล่า ไป สวย พี่เหยิน วิล่าว่าง ไป พี่เหยินว่าง ฟอร์รันว่าง อุ้ย ไม่ทัน โอเค ลูมิเก้ ลูมินิเก้ โอ้โห ล้มอีกแล้วครับ ช่วงนี้ลุงลุมเราเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ เล่นฟอร์มผิดฟอร์มแปลกๆ มา
คุกกี้
อยากเปิดได้แรดฟอร์ดมากนะ แต่ดวงไม่มีเลย <laughs> เปิดไม่ได้สักที ไป กลางว่าง เหยิน วิล่า เฮ้ย สวย วิล่า ไป เหยิน เหยินปั่นโค้งหน่อย ปั่นโค้งโค้ง โอ้โห เบา สวย โอ้โห ฟันได้โหดว่ะ มาจัดบัง บัง บัง พี่เจิด วิลล่า สวยงาม เออร์วินมาบอลหน่อย เติมหน่อย เออร์วิน ไป เออร์วินเติมละ ไป วิลล่า ว่าง ไป เบอร์ตี วิลล่า เบอร์ตี วิลล่า พี่เจิด พี่เจิดต้องยิงแล้วแหละ ซัดลูกนี้ โอ้โห ฉลับ
เฮ้ยเข้าห้องน้ำด้วยกันสองคน
พี่เจิดพี่เจิด พี่เจิด เออร์วิน เอาหน่อยลูก สวย พี่เหยิน
โคตรฮา
ไป สวย วิล่า พี่เหยินว่าง ไป พี่เหยิน ปั่นโค้งๆ โอเค โอ้โห มาว่ะ ประสานงานกันนัดนี้
ได้เหรอเราเข้าห้องน้ำด้วยกัน
บัง บัง ไป ฟอรัน สวย เจิด บัง สวยงาม เออร์วิน ทันไหมลูก ไป เออร์วิน บัง บังเมสซี่ สวย โอ้โห สกัดดี เออร์วินก็โหดนะทุกคน ทำเป็นเล่น ผมเพิ่งเปิดได้ก็เอามาลงแทนโรเบโตคาร์ลอสเลยนะ เกมรับโอเค แต่เกมรับคาร์ลอสไม่ค่อยเท่าไหร่นะ บุกอย่างเดียวเลย ไป ลงลุม ฟอรัน พี่เหยินแทง ลุงลุม โอ้โห ผิดฟอร์มอีกแล้ว จาน สวย พี่ ลงลุมไป ซัดแล้วแหละ ลูกนี้ โอเค ลุงลุม มาดิครับ สวยงามมาก บัง เฮ้ย เมสซี่ พี่ต่อ โอ้โห ฟาว อาจารย์ โอ้ เหลืองเลยว่ะ แล้วฟันไดนัดหน้าจะได้ลงไหมเนี่ย พี่โด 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 ยิง โอ้โห ฉลับ ฉลับ ดุเดือดจริงๆ มา มา สวย พี่ได้เช็ค เอ้าโห นึกว่าจะคว้า พี่เจิดวิ่งไล่บี้ไป พี่โด บี้ พี่โดไป วิลล่าบังกลาง ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้โห พี่ต่อ โอ้โห เกือบไปแล้ว ไป ไปเช็ค let's go ไป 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 ต่อด้วยลุม ฟอรัน ฟอรัน มาดิครับ โหดจริงนะ คู่นี้ แต่อยากได้แรดฟอร์ด <laughs> กับตอเรส มันเท่ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> เมสซี่อีกแล้ว เมสซี่เหรอ เปิดตี ไป พี่เหยิน วีล่าว่าง โอ้โห พี่เจิด โอ้ย สวยวะ ไป โอ้ย เวรกรรม ทันไหมเนี่ย โอ้โห 2 ตัว ช่วยกัน ไป พี่เจิด ฟอรัน ลุงลุม ซัดลูกนี้ โอ้โห มาดิครับ โอ้โห โหดเกิน สุดจัด 6-0 คายลูมินิเก้ ไป อ้าว อ้าว ตัดได้แล้ว พี่เหยิน โอ้โห เติมไม่ทัน บังตรงกลาง วีล่า ช่วยหน่อยเร็ว เฮ้ย ชิบหายแล้ว หลุด หลุด หลุดไหมลูกนี้ คาฟู ตัดจังหวะ โอเค โอ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว วีล่าขึ้นมา ไป พี่เหยิน เอ้า ใจขาด สวย โอ้ย ลูมินิเก้ โดน ชน ปิวเลย สวย ไป พี่เหยิน โอ้ ไม่ถึง เฮ้ย ติด ติดฟอรัน ไป ฟอรัน โอ้ มาดีนี่ โอ้โห มาดีนี่ โอ้โห โหดจัด ปันได้เอาให้อยู่ สวย เอวิน โอ้โห เอวินไม่ค่อยเติมเลย ชอบเลยอะ รู้สึกว่าหลังแน่นขึ้น ปั่นโค้งโค้ง โอ้โห ชนเสา ยิง เรียบร้อย คาวไฮลูมินิเก้ โอ้โห โหดเกิน ทำไมนัดนี้ผมเล่นมา <laughs> เล่นดี แปลกๆว่ะ โหดจัด พี่โด สวย ฟอรัน มิเก้ เหยิน ไป สวย ฟอรัน ยิง 8-0 โหดเกิน อะไรวะเนี่ย โอ้โห มาว่ะให้ทดเวลา5 ที ได้อีกลูกไหมเดี๋ยวจะโดนเขาตีไข่แตก เดลิก เฮ้ยได้ลูกนะได้ลุ้นนะ เฮ้ยพี่เจิดส่งไป ไป วีล่าไป ไป มิเก้บัง บัง ยิงโอ้โห
Monster kill!
โหดเกิน อย่างวะ โอ้โห เล่นจน stamina หมด <laughs> โอ้โห จัมบูลิน แดง อ่านว่าอะไรFC โหดเกิน โกง อ้าว ครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ารับชมครับ